โอ้ยเห็นแล้วต้องแบบมีความเปลี่ยนแปลงครับ คนนี้ครับผมเป็นดาราสาวชาวฮ่องกงครับ ชื่อว่าฉือจือหลุน เขาบอกว่านี่ทำซะหน้าเปลี่ยนเลยพี่ เปลี่ยนจริงๆ ผมเห็นตอนแรกผมตกใจเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับเขา
โอ้ <laughs> ไอ้ยะ
มันเหมือน
โอ้ย
คือผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะให้เหมือนตุ๊กตา หรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวขวามือสุดเนี่ยคือหนักสุดละ
เออจากซ้ายสุดโอเคนะ
ตอนนั้นคือดีมาก
พออันกลางนี่เริ่มจะไม่โอเคแล้วโอ้โหแรกๆแม่งน่ารักมากเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับอีนางชิวชู่ฉุยเนี่ย
แบบดูดีเลยฮะ
อีชีเฉียวหัวมันชื่ออะไรวะ
<laughs> ฉือจื้อหลุน
เหรอชื่อจื้อหลุน
ฉือจื้อหลุน
โธ่อี เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพลาดหรือความตั้งใจเขาก็งงเหมือนกันฮะ
อีชื่อ ไม่รู้มันอ่ะมันบ้าไปแล้วมั้งโอ
ดูดิ้
แม่งเหมือนแม่มด
เออใช่เหมือนแม่มด
สวยตรงไหนอีนี่คางยาวเหมือนคนคางบ้านเนี่ยอีนี่อีหมอมันมีศิลปะไหมวะกูขอถามคำหนึ่งนี่มึงทำคางมนุษย์อะไรให้มันแบบ
เหมือนเอเลี่ยนอะไรเงี้ย
จริงๆคางตัวเองก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ
ได้ขนาดนี้ ผมว่าหน้าเก่าคือดีเลยอ่ะ
ซ้ายสุดยังเฉยๆนะ อันกลางทำมาบ้างแล้วโอเคนะ มึงเนี่ยมึงเสพติดเนี่ย
อันสุดท้ายคือไม่อยู่ไม่ไหวแล้ว
มึงเสพติดน่ะสัญญกรรมอ่ะมึงบ้าไปแล้วนะอีฉีเฉียวหัว
โอ้โห คือแบบ คือเขาตั้งใจที่อยากจะได้แบบนี้ <laughs> พี่ม้า
ตั้งใจแกคิดใหม่คิดผิดคิดใหม่ได้นะอีชี
<laughs> แต่ว่าฮ่องกงนะผมเห็นงี้ ทั้งนายแบบและนางแบบอ่ะบางคนหน้า อย่างเงี้ยแหลมๆอย่างเงี้ย
หน้าเป็นอย่างนี้หมดน่ะ
ผมงงมากเลยแบบ
หน้าเป็นอย่างนี้หมดเหมือนกับดาราของเราสมัยก่อนน่ะหน้าก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าหมอจีนน่ะชื่อซุยเต็กอ่ะ
งง
ไอ้ยามังทางอย่างนี้ทั้งหน้าเลยหน้าแม่เมืองกังหมกทุกคงเลยเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนกับอีชีเฉียวหัวเนี่ยปุกปุกปุกเนี่ย
ไม่ ชื่อหลุน
อ๋อเหรอ อยากตั้งชื่อใหม่อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
อย่างนางเนี่ยต้องชื่อชีเฉียวหัวละ
ชีเชียว
มันเฉียวหมดเลยมันโอ้ยไม่ได้เรื่องอะชีวิตนี่อ้าวว่าไหม
ประเด็นสำหรับ ชีเฉียวหัวเอ้ยไม่ใช่นะฮะฉือจือหลุนครับวันนี้พี่ม้าจะให้เจิดหรือว่าให้จบครับ
จบ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแม่คุณเอ้ยคิดได้ยังไงเนาะอยากให้มีหน้าแบบนั้นเหมือนอีนางนั่นเลยอีนางสิงห์อะ ที่เป็นคนอเมริกันอะที่อยู่ฮอลลีวูดอะ
อยากให้เป็นบาร์บี้เหรอ
ที่ผูกไม่สิงนางสิงอะเสือ
อ๋อไอตัวเสือเหรอ
นางชอบล่าสัตว์นางชอบเสือสิงกระทิงแรดนางไปทำหน้าตัวเองเหมือนเสือ แล้วก็นางก็เป็นคนรวยไงผัวเป็นพวกทำเกี่ยวกับ แกลเลอรี่ภาพวาดที่แบบดังๆอ่ะเอา
อ๋อเหรอ
ทำธุรกิจแบบนั้นอ่ะ นางก็เข้าศัลยกรรมกับผัวเข้าไปเข้ามาเข้าไปเข้ามาบอกนางอยากเป็นหน้าเหมือนสิงผลปรากฏว่าร้านชาแนลปิดป้ายห้ามไม่ให้อินดี้เข้า
เฮ้ยขนาดคนมีตังค์ไม่ให้เข้าเลยนะ
เพราะว่ากลัวเสีย reputation คือแบบมาใส่เสื้อชาแนลแล้วหน้านางเป็นอย่างนั้นแต่นางเป็นที่รักใคร่ของเกย์ทั้งประเทศเลยนะเพราะนาง
เสียเหลี่ย ม เออ ถูกใจอย่างเงี้ยนะครับนางมั่นนางมั่นนางมั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบเวอร์เวอร์ไง อะไรเวอร์เวอร์ไงเป็นต้น
อืม